สวัสดีค่ะ เกวลีเลี่ยมโลหะค่ะ รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ของบริษัทดูเรนคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ แล้วในส่วนของตัวแพลตฟอร์ม LawLink ของเรานะคะ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับรับฟังความคิดเห็นค่ะ ทางการเมืองนะคะ ในเรื่องของความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ความคิดเชิงวิเคราะห์ตามกระบวนการการคิดต่างๆค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้เรามีความคาดหวังนะคะ ว่าแพลตฟอร์มนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นกลาง และเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นช่องทางให้กับประชาชนทั่วไปค่ะ ทุกพื้นที่ทุกช่วงวัยได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของกระบวนกฎหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว web-based นะคะ สามารถใช้งานนะคะ ผ่าน iPad แท็บเล็ต มือถือ เดสก์ท็อป คอมพิวเตอร์ต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ ในทุกๆ device นะคะ ในทุกๆอุปกรณ์ ส่วนแรกจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นทางการ หรือเป็นบทความที่เกี่ยวข้องกับกระบวนความการกฎหมาย อย่างเช่นร่างพรบเป็นต้น ในส่วนที่2นะคะ แบนเนอร์ส่วนที่2ของเราจะเป็นในส่วนของกระแสสังคม อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มลงทะเบียนกันก่อน ลงทะเบียนนะคะ ครั้งแรกค่ะ ทุกคนเข้ามานะคะ ที่ www.lawlink.kpi.ac.th ค่ะ หรือสแกน QR code ที่อยู่ที่หน้าจอนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ จะมีด้านบนค่ะ มุมขวาบนนะคะ จะมีปุ่มให้อยู่ค่ะ ชื่อปุ่มลงทะเบียน กดเข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้าไปค่ะ ระบบนะคะจะถามนะคะ ให้กรอกข้อมูลในการลงทะเบียนค่ะ ใส่ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็กรอกนะคะในส่วนของอีเมล หรือเบอร์โทรค่ะสำหรับเข้าใช้งานตัวระบบตัว LawLink ของเรานะคะ แล้วก็มีการตั้งในส่วนของรหัสผ่านค่ะ รหัสผ่านในที่นี้นะคะ จะต้องมีความยาว 8 ตัวอักษรขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องมีตัวเลขผสมตัวอักษรค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่กรอกข้อมูลเรื่องของการลงทะเบียนเล็กน้อยนะคะ กดปุ่มลงทะเบียนได้เลยค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ มุมขวาด้านบนค่ะ จะมีชื่อของท่านอยู่นะคะ ในตอนนี้นะคะ ท่านสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์กดแชร์นะคะ ในบทความต่างๆนะคะ ที่อยู่ในตัวแพลตฟอร์มของเราได้เลยนะคะ